ดิบ Marketing Zenless Zone Zero โอ้ในที่สุดก็มาสักที ให้รอตั้งนานมาหลังเปิด patch ซะด้วย อะไรวะเนี่ย เอาเหอะ แต่ก็มาแหละ หลงเชื่อไปว่า patch หน้าจะไม่มีตัวละครใหม่มาแล้วซะอีก ซึ่งเป็นไปไม่ได้หรอก แล้วตัวละครใหม่ที่มาเนี่ย เด็ดๆทั้งนั้นจะมีใครบ้างไปดูกันเลย คนแรกยี่สวน อ่านงี้ปะวะ คือยอมรับเลยว่าผมอ่านไม่ออก ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย ตัวละครนี้ดีกรีไม่ธรรมดา เพราะในเนื้อเรื่องเป็น agent ระดับ Void Hunter บอกแค่ว่าเป็นระดับ Void Hunter ไม่ได้บอกว่าเป็น Void Hunter นะ ก็ต้องดูอีกทีว่าใช่หรือไม่ใช่ แล้วก็โผล่มาแล้วเรียบร้อยในเนื้อเรื่อง patch หนึ่งจุดเจ็ด แล้วคนคนนี้ก็จะมาช่วยฝึกวิชาคู่พี่น้องของเราใน patch สองจุดศูนย์ ด้วย ก็คือ patch หน้าพี่น้อง เอ็ม ซี ของเรา จะไปฝึกควบคุมพลังที่สำนักเจ๊แกนี่แหละ หลายคนอาจจะสงสัยกันว่าทำไมผมไม่พูดถึงสายแล้วก็ธาตุของตัวละครนี้สักที ตรงนี้แหละครับที่มีประเด็น นี่ไงทั้งสายทั้งธาตุไม่ตรงกับของที่มีอยู่เลย เรียกได้เลยว่าเป็นของใหม่กันเลยดีกว่า มาพูดถึงธาตุกันก่อน ก็ขอยกตัวอย่างของมิยาบิแล้วกัน ลายนั้นคือเหมือนเป็นการผสมกันของธาตุน้ำแข็งกับไฟ ส่วนตัวคิดงั้นนะ ส่วนของยี่สวนก็คิดได้สองทาง ทางแรกก็คือเป็นธาตุใหม่ไปเลย และทางที่สองก็คือ เหมือนเป็นการผสมกันของธาตุสองธาตุ และถ้าดูจากสัญลักษณ์แล้วใกล้เคียงสุดคงเป็นธาตุอีเทอร์ผสมกับกายภาพละมั้ง ส่วนสายของตัวละครนี้ ผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะออกมาเป็นสายอะไรอ่ะ เพราะสายของตัวละครในเกมเนี่ยมันดูครบแล้วไง อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ถ้าให้เดาก็คงจะเป็นแบบยังไงดีล่ะ สายอัญเชิญแบบผ่านความทรงจำในเกม Star Rail ละมั้ง ถามว่าดูจากอะไรก็ดูจากนกสีดำที่อยู่กับยี่สวนเนี่ยแหละครับ ตัวเนี้ยทั้งหมดที่กล่าวไปเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น คิดเห็นยังไงก็เม้นมาได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งไอ้สัญลักษณ์วงกลมเนี่ย อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันคืออะไรนะ มันคือสัญลักษณ์ของเจ้าสำนัก หรือว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของ Void Hunter คือแบบ Void Hunter แต่ละคนจะมีสัญลักษณ์นี้ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องรอดูในอนาคตนั่นแหละ คนต่อมาโปจากกังฟูแพนด้า ไม่ใช่ คนนี้เขาชื่อแพนยินฮู เป็นตัวละครธาตุกายภาพสายป้องกัน ไม่แปลกที่คนจะแซวกัน เพราะแพนด้าสายนักสู้ ผมว่าใครหลายคนก็ต้องคิดเหมือนกันนั่นแหละ ว่าแม่งกังฟูแพนด้าชัดๆเลย แล้วตัวละครเนี่ยในเนื้อเรื่องมันจะทำก๋วยเตี๋ยวให้เรากินป่าวะเนี่ย ไม่สิ ต้องพูดว่าก๋วยเตี๋ยว และถ้าดูจากโมเดลต้องโมเดลเดียวกับเบนแน่ๆเลย น่าจะเดินช้าเหมือนกันด้วย พูดถึงเบนก็นึกได้ มีหมีสีน้ำตาลแล้ว มีแพนด้าแล้ว ถ้าในอนาคตไม่มีหมีขาวอีกนี่คือวีแบแบครบแล้วนะเนี่ย ใครเคยดูบ้าง โอ้ ผมว่าเราหลุดกันมาไกลแล้วล่ะ เอาเป็นว่าไปตัวละครต่อไปเลยแล้วกัน และคนสุดท้ายจูฟูฟู ตัวละครธาตุไฟสาย stun จะมาแย่งงานไลเตอร์เปล่าวะเนี่ย คงไม่หรอกละมั้ง แล้วก็ตัวละครเนี่ยเคยโผล่มาแล้วใน patch หนึ่งจุดหก กิจกรรม Hollow Zero นั่นแหละ มาคุยกับเรานิดๆหน่อยๆ ขอพูดถึงดีไซน์ดีกว่า ตอนแรกก็แปลกใจนะ นึกว่าพวกมนุษย์เสือมันจะมาแบบสาวมาเท่อะไรเงี้ย มาแนวสาวน้อยตัวเล็กน่ารักเฉยเลย ก็ดีไซน์แปลกใหม่ดี หลุดกรอบความคิดดี ส่วนอาวุธเหมือนเป็นสนับมือที่มีรูปร่างเป็นกรงเล็บเสือ แล้วก็ลูกตุ้มที่ดูยังไงแม่ง W Engine ชัดๆเลย จะเป็นตัวละครแรกหรือเปล่าที่ใช้ W Engine ในการต่อสู้แบบจริงๆเลยอ่ะ ก็น่าลุ้นนะ อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องหางเสือมันฟูขนาดนั้นเลยเหรอวะ เท่าที่จำได้ไม่น่าใช่นะ โดย สาม ตัวละครใหม่นี้อยู่ในกลุ่มยุนคุยซับมิดน่าจะอ่านงี้แหละ ก็เป็นเหมือนกับสำนัก ซึ่งไอ้สำนักนี้แหละที่คู่พี่น้องของเราจะไปฝึกวิชากัน ก็ต้องมาดูกันแหละว่ากลุ่มเนี้ยมันจะมีตัวละครใหม่มาอีกไหม หรือว่ามันมีแค่นี้จริงๆ ก็รอดูในอนาคตนั่นแหละครับ และผมบอกเลยนะ ตัวละครกลุ่มเนี้ยผมกดทุกตัวแน่ๆ patch เนี้ยวีเวียนฮูโก้กูฆ่าแม่งเลย ดองเพชรยาวๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ คิดเห็นยังไงชอบตัวละครไหนกันบ้าง ก็เมนมาได้เลย และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ